มินตันหัดปั่นจักรยานหัด balance สเก็ตอีกแล้วนะครับโอ้โหเอ้าไปไหนล่ะ <laughs> เฮ้ยเธอเนี่ย เธอไปวัยรุ่นแพมเพิร์ส เราก็ปั่นจักรยานตามเขา เดี๋ยวนี้เขาไปเร็วแล้วเดินตามไม่ทัน โอ้โหโอ้โหขาขึ้นเห็นไหมเก่งเว้ย แล้วเราจะลงข้างทางทำไมอะ ฮะ
มันหาที่เบรกเว้ย
หาที่เบรกวะ
รถไม่มีเบรกไง
ไว้
ไปเลยลูก
ไป โอ้โห ขาขึ้นโอ้เก่งจังเลยโอ้ เออ คือสายนะวะ คือสายนะวะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ป๊าป๊าอยู่ข้างหลัง
โอ้โห เก่งมากโอ้ย
แล้วหนูจะหักแฮนด์ไปซ้ายไปขวาทำไมลูก
ตรงๆดิ
เดี๋ยวก็ล้ม
ขี่ตรงๆ โอ้โห
ต้องเอาป้ายนั้นมาติดไว้
ฮะ เอบนึงชื่อ สุดยอดมาก เก่งมาก
พี่ต้นครับจักรยานมาข้างหน้าทำไงลูก เข้าข้างทางก่อนไหม อ๋อ
ยัง
Do we stand up first? Chicken bok homo so so. Ja.
อ๋อสนะโซ
Stanna.
อ๋อเก่งมาก
Ja. Ja, cykeln bakom oss.
อ๋อ
Låt dem passera.
อ๋อ อ๋อ Nu vi går då.
Nu.
ไป
Nu kör vi.
เชอะ เก่งมาก อย่าสายอย่าสายอย่าสาย เก่ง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 มาก
ไปเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ยตกไปทางนู้นไม่ได้นะตกทางนู้นลงไปด้วยนะ
โอ้ย บีเลนสตาร์นะ
ตาหน้ายอ รถมา เชาะนี่
โซ
นี่อ๋อนี่โอ้ยเก่งจังเลย ว้าว ดึก ดิ เก่งจังเลยอ่ะ
เมตอนฟิเกนบอกคอมอส
ตานะ
เหรอ
เดี๋ยว
โซ
เดี๋ยว ระวังรถนะระวังรถ แป๊บนึงเก่งมาก ไปได้ ต้องระวังเฉยๆว้าว <laughs> ว้าวขาขึ้นเก่งมาก
balance มันดีอยู่เลย
เก่งละเก่งเรื่อยๆ เก่งกว่าหมามาอีก หมามายังปั่นจักรยานงองแงงงองแง ไปสุดซอยเลยน้อง
ทีแรกที่บอกให้เอาขาขึ้นคิดว่ามันจะกลัวนะมิตัน
<laughs> ลุงกลัวอะไรใช่ไหมนอกจากกลัวตกน้ำ ไปให้ทำ
ทำไมมันเริ่มไม่ลงเลยแล้วใช่ไหมลูก
มันเริ่มไม่ลงเนินแล้วเหรอ เราก็ปั่นได้เราเก่งอยู่แล้ว อือหื อ
Ska vi stanna här och börja om där borta? Ska du åka med pappa? Vi börjar om där borta.
ไปเริ่มใหม่ไหม แหนโอเค แล้วฟรัมไหม <laughs> ไป ป๊าป๊าเขาก็อยากให้หนูเริ่มใหม่เนาะ ไปหนูไปไหนก็ไปเลย ว้าว เก่งมาก พ่อคอยดูรถหลังเด้อ
อืม
ไปดู
นี่ครับไปรถ
ว้าว ดุกติดว้าวว้าวว้าว
ต้องไปให้สุดใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องสุดเนาะ ว้า <laughs> ขาขึ้น เก่งไหม ปีหน้าค่อยปั่นวอลลิกซิเกน แค่นี้เธอโคตรเก่งเลยซะเน่ ว้าวว้าว เออ ทำไมเธอ
พอยัง จะมีโอกาสบอก
เราที่บอกอะ
มีเบอร์เรียมโดนเบอร์เรียน
ไปไหม เธอจะเชิญรอความเหรอ
นู่นไปนู่นจะได้จักรยานมาลูก จิเกนบอกคอมไป
ซิเกนมาคำเดคอม จะไปไหน Vad ska du?
Vi börjar där borta. Vi börjar om där borta.
Vill du det? Eller du ska köra bara
มินตันรถมานะมินตัน
รถบินบิน ไป
ต้อง
ไปดูกอบ
มีก็ที่บล็อกกระดิ
นาย ไปมันจะไปข้างหน้า อ่ะไป คอม ยังไม่จะให้ขึ้นทางเดิมไม่ครับ อยากไปข้างหน้าต่อ ไปไปไหนไปเลย นำหน้าเลยน้อง <laughs> เดี๋ยวก็เหนื่อยเองแหละ
ก็ป๊าป๋าบอกแล้วให้กลับไปที่เดิม
<laughs> มันไม่ยอมเลย เออ เออเลย ปวดขาแน่ตูด ฮะ ดูเทรด โซ่โอเค อ๋อบีนอยู่ไกล
ตอน Jag vill inte gå tillbaka dit.
ไปที่บล็อกได้ไหม
Nej.
ไหน
Du kan åka med mig så vi stoppar vid cykeln på mamma.
ฮะ
Oj,
โอกาเมพาปา
du.
วิดีโอกาเมพาปาเฟิร์ส
ไปเดี๋ยวพาขับวนเนี่ยเดี๋ยวพาขับวนมาขึ้นจักรยานมา
ไม่เอา ไม่ยอม
เออดูมินตอน
ฮะ
กระดูกก็ไม่
เดโอโฮ
เดี๋ยวป๊าป๊าพาขับวนเนี่ยไป
โฮ
ไปเอาจักรยานขึ้นให้หมามิ มา
เชอะ <laughs> แล้วเราค่อยลงมาใหม่
อ๋อ
ขึ้นจักรยานไปแล้วก็ อันนี้ ไว้กับมาม่า
ไปใส่ข้างหลังรถนะ
แล้วเราก็จะไปเริ่มต้นใหม่กันนะจ๊ะ กินน้ำก่อน เนาะแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ลงมาไหลลงมาอีกเนาะเก่งมากลูก โอ้เรามาถึงจุดตรงนี้ครับ จุดเริ่มต้นครับ
จุดปล่อยตัว
จุดปล่อยตัว จุดปล่อยตัวนักกีฬาครับ โอ้โห ช่วยใหญ่เลย ลงรถลงจักรยานแล้วรีบมาเลย โอ้ my god เก่งมาก เรามาสตาร์ทกันใหม่นะครับ โอ้โหโอ้โห เครื่องมันแรงจริง
ไม่เท่าไรตรงนี้ขึ้นเนินมา
อันนี้ก็ลงเนินอยู่เนี่ย ขึ้นแค่ตรงนั้น ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย
จักรยานมาข้างหน้าทำไงลูก Cykeln framför dig. Hur man gör. Vi står åt sidan.
อื
Bra.
ม
Ja.
โอเค เดี๋ยวเราจักรยานไปก่อนนะ แล้วเราค่อยไปต่อนะคะ หลบจักรยานเสร็จแล้ว หลบแบบไกลเลยอะ <laughs> ไป เป็นไรอ่ะคันขาเหรอ คันเหรอ เป็นไรอ่ะ
เวลา แพมเพิร์สเหรอแพมเพิร์สเต็มเหรอ
เพิดเต็มเหรอ
ไม่เต็ม
อ่ะไป เออ ไปแล้ว ตรงนี้ยังเป็นเนินหน่อยนะ ใส่ไปเดี๋ยวก็ลงเนินแล้ว ซิเกนสโตโพสีดาน เออก็รถหมา ให้พ่อช่วยหน่อยเอา <laughs> ระวังนะ <laughs> ขึ้นเนินนิดนึง
ก็ยาวลงนี้
เอออย่างนั้นแหละนี่เป็นงั้นแหละเก่งมาก
โอ้
<laughs> โอ้ยพาลูกกูล้มเลย
ป๊าป๊าป๊า
ไปลงเนินแล้ว ขึ้นอีกหน่อยนึง
ยังไม่ลง อีกนิดนึง
ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นเนินอีกนิดนึงแล้ว
เดี๋ยวคันนี้ก่อนให้เฟิร์ส ไปดิ
ไป
ไปปั่นไปก่อนแล้วป๊าป๊าช่วย
มันเฮิก
เออไป
<laughs> เดเฮิก
เออ
<laughs> เดเฮิก
เรียกให้แม่มึงช่วย
มามาช่วยไม่ได้ เดี๋ยวมา
มาเที่ยว
มาช่วยไม่ได้แหละมามาพันหนูล้ม ไงป๊าป๊าช่วย
ป๊าป๊าไม่ได้
<laughs> ไปอีกนิดเดียวก็นี่เชื่อ เชื่อ เชื่อว้าว ไปคนเก่งลงเนินแล้วอีกนิดนึง ขาขึ้น <laughs>
โอ้ไปไหนแล้ว
พอนุ้ย ลงเนินแล้วไปเอง
ป๊าป๊าสเลปป้าดอ
สลับป้าป๊าป๊าสลับป้าแล้วนะ
ป๊าป๊าสเลปป้า
<laughs>
อะไรกันหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เธอก็อย่าไปใส่มันแบบนั้นสิแม่ต้นเดี๋ยวก็ล้มหรอก
<laughs> อย่าสายทำดีๆเดี๋ยวล้ม
ทำดีๆ ฟันไม่เหลือได้ต้นนะ ถ้าเกิดมันเร็วเกินก็เข้าข้างทางหรอก
โอ้เร็วเร็ว โอ้
จักรยานกูก็สุด จะให้กูช่วย
มันขึ้นเนิน โอ้ยระวังนะถ้ามันเร็วเกินเข้าข้างทาง
เข้าข้างทางลูกเข้าข้างทาง
เข้าข้างทาง
รอ
โอ้ ล้มแล้วแต่ก็ไปต่อได้ครับ
Let's go
โอ้มันเลื่อนนักสู้เว้ย ล้ม ที่ลังกาล้ม
บอกว่าถ้าเกิดมันเร็วเกินให้เข้าข้างทางนะลูก
ถ้าเร็วเกินไปตรงหญ้านะ ไปตรง grass โอ้
เออแหละเบรกกับต้นไม้เออ
โซ <laughs> เก่งมาก
เมื่อวานเขาก็สอนอยู่
ไปไป
ไปลูกไป
ถ้าล้มมันจะได้ไม่เจ็บมากลูก
เออ ดีเมื่อกี้มันยังขับเข้าข้างทางทัน
<laughs> โซ่ ว้าว เก่งที่สุดเลยลูกแม่
ไม่เป็นไรหรอกรถเขาทันออกเอง
อืม
ปั่นจักรยานได้แล้วมั้งทีนี้
ว่า มันยังถามป้าไม่เป็น ปั่นจักรยานก็เอาล้อออกแล้วต้องปั่นสองล้อเลย เพราะอันนี้ของ
โอ๊ยป๊าป๊าเข้าบ้านแล้วนะ
โอ้ ระวังรถนะ เออระวังป๊าป๊าระวัง อืม ป๊าป๊ารอใช่ เข้าบ้าน อ่ะ <laughs> เบรกไม่ทันเหรอ
Vi går och lämnar din cykel, sen ska vi åka till Biltema.
ไปเลย โชะคอม เดี๋ยวมันจะมาเล่นเดี๋ยวมันจะมาปั่นใหม่นะมินตันจะไปซื้อของปั่นจักรยานไปซื้อของ แต่มินตันปั่นไปไม่ไหวหรอก ต้องขึ้นกับป๊าป๊าหมามา บ๊ายบาย ระวังนะ มินตันจักรยาน จักรยาน มาทางนี้ เห็นไหม เออหลบหลบจักรยาน เออ เก่งมาก ไป เก่งมาก เอาขาขึ้นเก่ง ไป ไปสิ
เอาไปให้มา
ไปไหนอะอ๋อรถจักรยาน อู้จักรยานมันยังอยู่ไกลอยู่เลยโอเค โอเค เราต้องรอจักรยานนะ รอจักรยานเข้าไปก่อนเนาะ โอ้เก่งจังเลย มา มาหาแม่มา โอ้ยโซ ไปจักรยานเข้าไปแล้วลูก ไป ไปได้ มาเร็วนี่มินตัน มินตัน นี่ ไประวังนะ ตรงนี้มันสูง ได้ไหม ไปได้ค่ะ ไม่เป็นไร เฮลเหรอ ไม่เป็นไร ไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรลูก